สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องที่เคารพรักสุขุมสุขคนนะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกโลกต่อพี่น้องมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าท่านได้กินข้าวแรงพี่น้อง มาครับมากินข้าวแรงร้านน้ำไทยออตเตอร์ซุนครับพี่น้อง สิพาเบิ่งอาหารพี่น้องนี่ครับ อาหารอร่อย มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องแบบผัดก็มีครับผมนี่ครับ หอยตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องผัดได้ครับปลาหมึก เนื้อเต้าหู้ มีครบครับผมพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ อันนี้ผัดได้ครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม เลือกก็ผัดได้ครับพี่น้อง ให้ชมครับผม ให้เบิ่งหน้าตาบุฟเฟ่ต์พี่น้อง ร้านน้ำไทยออตซุนพี่น้อง นี่ครับ หอยตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง ท่านี้เป็นอาหารทอดครับพี่น้อง มีไก่ทอด อันนี้ก็จะเป็น ของทอดครับผมพี่น้อง เป็ดก็มีด้วยพี่น้องมีเป็ดทอดด้วยครับผม อันนี้ก็จะเป็น กล้วยทอดคือโรตีนะครับผมราดนมครับผมพี่น้อง นี่ครับผม มาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับผมพี่น้องแตงโมก็มีครับ แตงโมผลไม้ นี่ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมครับผม นี่พี่น้องครับผม พี่ทิพย์ครับลูกค้าครับ ลูกค้าครับพี่ ลูกค้าเขามาเลยพี่น้องเอ้ยมันจะละ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นมุมนี้จะข้าวผัด ข้าวสวยก็มีนะพี่น้องนี่ครับ ข้าวผัดข้าวสวยแล้วก็ ผัด นี่จะเป็นแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงกะทิหน่อไม้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมันมันโถครับผมพี่น้องมันโถก็มีครับผม
อีหยังหน่อยๆดำๆ
อันนี้ก็จะเป็น ติ่มซำครับผมพี่น้อง มีทุกอย่าง ทางนี้ก็จะเป็นซูชิครับพี่น้อง
อีหยังหน่อยๆดำๆ
อันนี้ก็จะเป็นซูชิลายหน้าตาครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับผมเป็นซูชิสวยงามมากครับผมพี่น้อง ครับผม เป็นซูชิ อันนี้ก็จะเป็นซูชิปูอัดครับผม อันนี้ก็จะเป็นซูชิปลาแซลมอน ครับผมหน้าปลาครับผม สีสันน่ารับประทานครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใด หิวข้าวพี่น้องเอ้ยขนมปังก็มีเด้อพี่น้อง ผู้ใดหิวข้าวที่ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มานะครับผม เชิญชวน ยินดีต้อนรับนะครับผมพี่น้อง <laughs>
ปลูกเองไงหนูปลูกเองกับแม่
นี่ครับผมบรรยากาศร้านลูกค้ากำลังมา
แอม
ครับผม
นี่ปลูกเอง ปลูกเองมาจากไร่
ปลูกอันนี้ปลูกเองมาจากไร่ครับผม
น้องฟังลูก
พี่
สไปซ์คูณวาตันแล้วก็บอลินวาตัน
พี่ครับอ่าลูกค้าถามบอกว่าหัวเท่าไหร่ครับเอ่อบุฟเฟ่
สองร้อยสิบเก้าค่ะ
สองร้อยสิบเก้าครับผม
มาเลยนะคะรับรับไม่อั้น
ตอนนี้มาเลยนะครับ ยินดีต้อนรับครับผมพี่น้อง
เฮ้ย
บุฟเฟ่ อาหารที่โชว์ให้เบิ่งเมื่อกี้แล้วครับผม สองร้อยสิบเก้าคนครับเท่านั้นครับผม ราคาถูก อาหาร กาแฟครับพี่พี่น้อง นี่ครับผมมีกาแฟมีชา ครับผมพี่น้อง สองร้อยสิบเก้าเท่านั้นครับผม ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับพี่น้องอาหารหลายพันพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมครับผม ผู้ใดเลือกโซนนั้นแล้วก็มาพัดกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ว่าผัดครับผมช่วงนี้ลูกค้าเริ่มเข้ามาเรื่อยๆพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมครับผม นี่แหละครับพี่น้องไว้ให้ทายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม เดี๋ยวลูกค้าเขาแล้วพี่น้องได้ไปเหตุการณ์ซอยไปอยู่นะพี่น้องเด้อเดี๋ยว สิมาไล่สู่ให้เบิ่งใหม่ครับผม เพียงสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับบ่าวบุญที่เรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียงอยู่แถวเมืองออตเตอร์ซุนก็เชิญเด้อครับเด้อเมืองออตเตอร์ซุนประเทศสวีเดนครับผม เชิญมาอุดหนุน ร้านน้ำไทยชิคเก้น ออตเตอร์ซุนใจกลางเมืองเลยครับผมพี่น้อง วันนี้บุฟเฟ่สองร้อยสิบนะครับผม นะพี่น้องครับผมเชิญชวนพี่น้องนะครับผม นี่พี่สาวกับกุ๊กใหญ่มากเลยกุ๊กใหญ่มากเองพี่น้อง
โนอ่า
พี่พี่สาวบอกบอกนะครับว่าวันธรรมดานี้บุฟเฟ่เท่าไหร่ครับเขาจะได้รู้ครับผม
บุฟเฟ่ร้อยสิบโคนค่ะ
ร้อยร้อยสิบคนวันธรรมดานะครับจัน
ต่อต่อหัวนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ มันมีเวลาสิบเอ็ดโมง
อ่าพี่บอกมา
สิบเอ็ดถึงสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ร้อยร้อยสิบ
ครับ ครับผม
แล้วก็ ตอนห้าโมงเย็น
ครับ
อ่า ร้อยเก้าเก้าค่ะ
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สองร้อยสิบเก้าตอนเย็น
โอเคครับผมนั่นแหละครับตามคือพี่สาวบอกนะครับพี่น้อง มาอุดหนุนกันได้หลายเด้อพี่น้องเด้อครับผมยินดีให้บริการครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เนี่ย สาวเสิร์ฟใจดีด้วยนะครับผมผมบอกเนาะนิสัยดีสวยด้วยครับผม
ใจดีนิสัยดีสวยด้วย แม่ใจแม่ใจ แม่ใจมาทำไม
นี่ครับผม คือสมาพัดนี่แหละครับพี่น้อง นี่เห็นไหมกุกใจลงมือเองเลยพี่น้องแบบนี้ นี่ก็ครับพี่สาวจัดการเองเลยครับ
บอกมาให้นะ
อะไรครับ กระป๋องได้ได้ครับผม นี่พี่น้อง กุกใหญ่ลงมือผัดเอง นี่ก็ นี่แหละครับ ผัดนี่บ่ได้คิดเงินเพิ่มได้พี่น้อง เอาเนื้อจากคุณมาแล้วก็นี่ครับกุ๊กไงสั่งตรงมาจากโรงแรมห้าดาวครับผม มาผัดให้พี่น้องรับประทานครับผม สุดยอดเลยพี่ใจ ปกติอยู่โรงแรมห้าดาวครับผมวันนี้มาซอยผัดให้พี่น้องกินครับผมสุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับไปเอาเนื้อเอาปลาหมึกเอาอย่างทั้งหมดครับแล้วก็มาจัดการผัดให้
เตาเปิดตลอดเตาเปิดตลอด
ครับผม พี่น้อง
อันนี้ไฟแรงไปนะ
ชมบรรยากาศการผัด
ใครเปิดไฟสองร้อย
เขาทอดในนั้นไง
เอาพ่อกับปี เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้อย่าเพิ่งลงถ้าตัวนี้ลงแล้วไหม้เลย
นี่ครับผม
เอาตัวนู้นก่อน
น้องเกียร์
ลูกค้าเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ต้องลงลงตัวนี้ก่อนนะแล้วค่อยลงนะตัวนี้
นี่ครับผม น้ำซอสกับเพิ่นปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม สูตร น้องน้ำพี่แซกเพิ่นคิดค้นเองนะครับผม บอกคำเดียวว่าอร่อยครับผม เริ่มจวดจ้าดได้พี่น้อง จวดจ้าดฟาดบึ้มแล้วพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วครับ คือจะแซ่บครับพี่น้อง โอ้อยากให้กล้อง อยากให้กล้องมีมีกินได้ด้วยเนาะสิให้พี่น้อง หอมเป็นยังครับพี่น้อง อืม เป็นการของของ มือฉมัง ของกุ๊กผู้หาดาวพี่น้องเอ้ย เชฟใหญ่ ลงมือเอง ครับผม นี่ เป็นอาเซพิธีครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วตักใส่จานมาพี่น้องมันส่งน่ากินบ่ นี่เด้อพี่น้อง ได้แล้วก็ตักใส่จานร้อนๆเสิร์ฟร้อนๆเลยครับผม นี่เสร็จเรียบร้อย หนึ่งจาน ข้างนี้จะเป็นกุ๊กทอดนะครับพี่น้อง น้องหมีทอดโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย ทั้งแรงเสิร์ฟทั้งแรงทอด จัดการอย่าง ทันใจเลยครับพี่น้อง นี่ครับลูกค้าที่มาทาวสินะครับผม มาเด้อครับผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียง เชิญมาชิมลิ้มลองได้ครับผม รับรองว่าอร่อย นี่พี่น้อง อ้าวหนึ่งจานก็เสร็จเรียบร้อย โอ้โห นี่ผัดบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง รับรองว่าอร่อยครับ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเนาะพี่เนาะผัดมาสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง นั่นว่า <laughs> นี่เห็นบอกอันนี้กุ๊กทอดเพิ่นก็ทอดครับผม
ได้บัตรอายเด้
โอ้ นั่นบ่พี่ เนาะครับสุดยอดครับพี่น้องอ่าเสร็จแล้ว เหลืองหอมน่ารับประทาน อันนี้กุ๊กอันนี้ไก่ทุบใช่ไหมครับ ไก่ทุบใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ไก่ทุบครับ
มาไวไปไว
ใช่ไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับสัน คนทอดบอกว่าอร่อยมากมาไวไปไวว่าสันครับ สุดยอดเลย เรื่องหน้าตาคนชุบไก่ชุบด้วยครับว่าสีเหลืองไวขนาดใด
จ้า บ้างค่ะ
นี่ด้วยครับมานี่ก็ย่างนี่แหละครับผม นี่แหละครับเอามา ฝากพี่สู่น้องเบิ่งเนาะครับผม พนักงานล้างจานก็ พยายามขันแข็งครับผม สุดยอดเลยครับ ผมสิประจำหน้าที่ได้ป่ะนี่สิเก็บจานได้ป่ะนี่พี่น้องเอ้ย เพียง subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้องใจกระเป๋าบริสุทธิ์รอยที่ต่อครับผมพี่น้องขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขครับเราไปด้วยด้วยพี่น้องเด้อผมเป็นจนพี่น้องพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ